เซฟวันค่ะสะเทือนซุงศตาวินช็อกตลาดขาดทุนยับเดือนละล้าน แม่ค้าบ่นอุบยอดขายลดฮวบค่ะ ช็อกหนักมากค่ะซุงศตาวินนาคทองเพชรหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ออกมาเผยปัญหาค่ะถึงตลาดเซฟวันโกศรีสมานขาดทุนเดือนละล้านล่าสุดเตรียมเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าขายของมือสองฟรีค่ะสืบเนื่องจากวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ที่ชื่อว่าซุงศตาวินหรือซุงศตาวินนาคทองเพชรหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะเจ้าของช่อง YouTube ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเผยปัญหาตลาดเซฟวันโกศรีสมานที่ขาดทุนเดือนละหนึ่งล้านบาทและล่าสุดค่ะเตรียมเปิดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าขายฟรีด้วยสำหรับของใช้มือสองต่างๆค่ะโดยเจ้าของโพสต์อธิบายว่าเซฟวันโกศรีสมานเนี่ยขาดทุนเดือนละหนึ่งล้านบาทครับคือสามเดือนที่ผ่านมาตอนแรกตลาดมีทั้งหมด หนึ่งพัน ล็อกก็มีปัญหาเรื่องที่จอดไม่พอเราก็เลยหั่นห้าร้อยล็อกออกไปเป็นที่จอดรถแล้วห้าร้อยล็อกเป็นพื้นที่ขายในระหว่างสามเดือนที่ผ่านมาฝนตกหนักทุกวันประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ฝนตกพอเวลาฝนตกเราก็จะมีลดราคาให้ผู้ค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีการสอบถามจากผู้ขายสินค้าค่ะที่ขายสินค้าในช่วงหน้าฝนว่ายอดช่วงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างซึ่งทางแม่ค้าก็ตอบว่าลดฮวบเลยแต่ไม่ได้ขาดทุนค่ะนอกจากนี้ซุงบอกอีกว่าอีกหนึ่งเรื่องช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างซบเซาตอนนี้เราก็เลยสรุปกันว่าจาก สี่ร้อย ล็อกเราจะขยายล็อกขึ้นมาด้วยรับสมัครพ่อค้าแม่ค้าเป็นจำนวนมากเราจะเปิดพื้นที่ให้ขายฟรีด้วยสำหรับของใช้มือสองต่างๆก็สามารถขนของมาแบขายกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์อะไรมาจอดขายได้หมดเลยอย่างไรก็ตามเมื่อก่อนที่เซฟวันโคราชจะมีช่วงเศรษฐกิจต้มยำกุ้งก็คือให้คนปกติที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าขนของในบ้านมาขายฟรีกันเป็นของมือสองเลยจะเป็นโปรเจกต์ที่เหมือนกับที่เซฟวันโคราชทั้งนี้มีเสียงวิจารณ์จากลูกค้าค่ะหลายคนบ่นว่าร้านย้ายล็อกไปมาทำให้หาร้านประจำไม่เจอลูกค้าบางรายบอกว่าวันแรกอยู่ล็อกหนึ่งวันต่อมาเนี่ยอยู่ล็อกสิบต้องเดินหาใหม่หมดบางคนก็มีความเห็นว่าไปกินร้านรามยอนเมื่อวานวันนี้ย้ายอีกแล้วใครจะขยันเดินหาทุกวันหรือแม้กระทั่งลูกค้ากลุ่มทำงานรีบๆบอกว่าอยากกินร้านประจำต้องเสียเวลาหานานจนไม่ทันเวลาไปทำงานค่ะแต่บางครั้งถึงขั้นเลิกไปตลาดเพราะเหนื่อยกับการเดินหาของในขณะที่อีกมุมหนึ่งค่ะก็มีคนเข้ามาให้คำแนะนำและให้กำลังใจโดยมีคนเสนอให้ทำหลังคาตลาดเพื่อช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าไม่เสียหายเวลาที่ฝนตกค่ะหลายความเห็นชี้ว่าปัญหาคือระบบการจัดการของตลาดไม่ใช่แค่เศรษฐกิจบางคนมองว่าหากตลาดเนี่ยจัดระเบียบดีลูกค้าก็พร้อมที่จะกลับมาในอีกด้านหนึ่งมีคนให้กำลังใจซุงมองว่าเป็นการกล้าที่จะเสี่ยงและหาทางออกใหม่สำหรับตลาดเซฟวันโกศรีสมานค่ะที่เที่ยวที่กินที่ช็อปแห่งใหม่ในนนทบุรีเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินสุดคึกคักที่รวมของกินเด็ดร้านค้าหลากหลายสไตล์และบรรยากาศสุดชิลไว้เหมาะกับทั้งสายกินสายช็อปและครอบครัวที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศยามเย็นเติมเต็มวันธรรมดาให้สนุกยิ่งขึ้นแบบไม่ต้องไปไกลจากเมืองค่ะตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถโซน เอ ของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานจังหวัดนนทบุรีค่ะ จริงๆแล้วตลาดเซฟวันโกศรีสมานแห่งนี้เนี่ยนะคะ เป็นสาขาที่ สาม ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดนครราชสีมา และได้ขยายสาขามายังกรุงเทพที่ บี ที เอส คปอ และนนทบุรี เปิดบริการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ เพื่อให้คนในพื้นที่สามารถสัมผัสกับบรรยากาศและสินค้าที่หลากหลายได้อย่างสะดวกสบาย และยังคงคอนเซปต์ตลาดนัดกลางแจ้งสไตล์โมเดิร์นที่รวมความเป็นตลาดกลางคืนและไลฟ์สไตล์มาร์เก็ตเอาไว้ และยังมีร้านอาหารและสตรีทฟู้ดให้เลือกมากมายค่ะ เป็นของคาวของหวาน เครื่องดื่มแนวใหม่ๆ และอาหารท้องถิ่น ซึ่งเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป แนะนำการเดินทางนะคะ เผื่อเวลาเอาไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หากจะเดินทางมาในวันเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ